สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็มาพ้อกับสาวศรีแล้วเด้อค่ะมากินตำบักหุ่งคือเก่าล่ะค่ะ มาเลยจ้ามากินตำบักหุ่ง เห็นแต่สากขนาดกินแล้วค่ะเห็นบ่ ตำบักหุ่งแล่ๆเลยค่ะ แล่มากเลย น้ำลายไหล มาได้จ้าเนาะตำบักหุ่งแหล่มากเลย กับข้าวเหนียวกับปลาทูทอดนะคะทอดปลาทู ปลาทูเดียตัวหนึ่งพอดีโอ้ฮ้อน ข้าวเหนียวฮ้อนๆค่ะจวดเลยบัดนี้ มาได้จ้าบัดนี้มีฮอดปลาทูเห็นบ่ ปลาทูกับข้าวเหนียวสุดยอดเลยค่ะ อืม ข้าวเหนียวฮ้อนๆตำบักหุ่ง จวดเลยบัดนี้ มากินปลาทูเด้อค่ะปลาทู เอาหางมาใส่นี่ ข้าวเหนียวมือเลยเด้อค่ะ จวด อืม ไม่ได้กินโดนหรอกค่ะปลาทูแซ่บ ล้างตู้เย็นมันนี่บ่ไม่ค่อยมีผักเลยค่ะ มีแต่กะหล่ำ กับอัน ลาดิส อืม หิวข้าวแห้งเนาะ มา ปลาทูอายห้วนๆ อืม ตำบักหุ่งแซ่บขนาด อืม แซ่บ อืม <laughs> อันนี้มันเสีย อืม ผม ทรงผม ทรงผมอาการหิวข้าว ปลาทูคำใหญ่ๆอืมเข้ากันดีค่ะขนาดกับตำบักหุ่ง กินข้าวเที่ยง บ่ได้เลยค่ะมื้อนี้ กินแมคโดนัลด์บ่ได้ พยายามแล้ว อดมากินตำบักหุ่งข้าวเหนียว อืมปลาทูมันนะค่ะ ปลาทูแช่แข็งละแต่ว่า มาทอดเอา ซื้อ อืม กินได้แต่ตำบักหุ่ง สวงซื่นขนาด อืม ปลาทูเนื้อ เนื้อแน่นๆ ข้าวเหนียวอายหุยๆ ข้าวเหนียวร้อนๆ ปลาทูมัน อืม อืม สู้แซ่บ อืม เอาแต่บอกพริกไปนี่ พริกกับน้ำ ว่าตำลายจ้ะ <coughs> ตำพอเป็นแก้ว อืม น้ำเยิ้มๆ <coughs> กินข้าวแลงมาได้เนาะ อิ่ม อืม อืม คำสุดท้าย อืม เออ คลิปนี้สาวสีก็ฝากไว้ก่อนส่ำนี้นะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะ ช่วยเป็นกำลังใจช่วยกดไลค์กดแชร์ให้สาวสีหน่อยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ